เมื่อฝนพรมหยาดมงคล ชนมพรรษา น้อมสักกาด้วยจิตผ่องอันส่องใส เย็นละอองปกเกล้า ท่วนชาวไทย อิ่มดวงใจพระมิ่งฟ้าราชินี เคียงรอยบุญตามกุศล ยุคลบาท ธำรงชาติคู่ภูมินทร์ทุกถิ่นที่ พระจริยวัตรงดงามล้วนความดี มิ่งไมตรีเปี่ยมการุณดุลสัมพันธ์ ขอมงคล พระไตรรัตน์พิพัฒน์ผ่อง หยาดละอองบุญพล่างพรมเป็นร่มขวัญ ถวายพระพรพระราชินี ศรีราชัน น้อมชีวันเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย